คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตัวใด
กายเลขล่างนี่แหละครับ ไอ้ห้าหก
คือห้า คือห้าหกบอก
ห้าหก ครับ
เอามาแต่ไสคือบ่บอกแหน่
คือบ่เว้าสู่ฟังแน่เนาะ
ก็ของหลวงหลวงปู่แล้วบอกนะครับ
เด้
กถือลอตเตอรี่นำสองใบแล้วก็ไอ้
อะ
อืม
นี่แหละครับก็เลขใต้ดินนำนะครับแต่มันก็บ่บ่หลายปานใดคือ
ค่ะ
อ๋อ ปูที่อยู่ในรถนี่บ่ค่ะ
หา ครับ
ผู้ใดที่มา
โอ้
คือ
น้ำฝนเนี่ย
หลวงปู่ถมดินครับ
บ่
ไปค่ะพาไปเบิ่งนะ
พาพาเรามา
ครับ
พากราบไปไปกราบ
ที่เราพาไปกราบนมัสการเรา
ครับ
นมัสการเพิ่น
เนี่ยครับ
ครับผม
แหน่ค่ะ
ครับ
คือว่าจะพาไปผูกแขนเด็กน้อยกันถอกไม้โยพี่บุญรักนี่ลูกไอ้
โอ้ โอ้สร้างพันลูกกัน
ไอ้มันบุญพระโชคนะครับ
บุญพระโชคโอ้ครับครับ
ก็เลยแวะเข้ามาหา
ครับ
มา
พระอาจารย์ท่านนี่แหละครับ
เราสามารถให้ท่ายถ้ำนาได้บ่
อ๋อ
ไอ้เอาอันกระจกลงได้ปะครับกายอ๋อครับ
อืม
อ่า
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
อ่าไปจังใดจังใดมาจังใด
ครับ
รู้จักอาจารย์อยู่บ่
นี่แหละ
ก็ได้ยินแต่ในนั่นค่ะ
โอ้ ได้ยินแต่ซื้อครับพระอาจารย์
ได้ยินแต่
บ่ทันได้ไปวัด
ชื่อ
บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปกราบ
ไปเด้อ
หาพระอาจารย์จัก
นมัสการ
ไปหาพระอาจารย์เด้อ
เที่ย
ครับ
เออไปผ่านไปมาหาพระอาจารย์
อยู่วัดใดน้อค่ะ
วัดป่าพิทักษ์ธรรมสามัคคี
ครับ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 
ค่ะ
ความดีความบันเทิง
ก็ได้โอนเงินไปพระอาจารย์ไป
กะที่โท
โอนไปเมื่อวานนี่แปดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แปดพัน
แต่
ที่โท
แปดร้อยบาท
ค่ะ
อ่าอันนั้นล่ะ
ครับ
นี่บ่
ครับนี่นี่ห้าพารวย
ค่ะ
โอ
ครับ
้
ที่
นี่ห้าพารวยนะครับ
ที่โทรโอนเงินไป
อ่า โอนให้อีกได้ไหม
ครับ เดี๋ยวมีมากกับโอนให้คือเก่าแหละครับ
นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ถ้าญาติโยมเพิ่นมีมากกับโอนให้คือเก่าครับ
นี่ล่ะตัวจริงเสียงจริง
ครับ
อ๋อ
แต่ลิตะกี้อาจารย์ก็ยังบ่ได้เคยออกอันอันอัน YouTube จักเทื่อศาลาอาจารย์มีแต่เอาอันนี้ล่ะ
YouTube ครับ
จับวางจับวางได้ของอาจารย์มาบ่บ่ค่อยกลับ
เอ่อ ครับพระอาจารย์ท่านได้ฝันตองวดบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้เด้
ฮะ
อ๋อ
ฝันแล้ว
โอ๊ยเราคือว่านิมนต์พระอาจารย์
อย่าเพิ่งว่าซะอย่าเพิ่งว่าซะเพราะมัน
นิมนต์นิมนต์นั่งได้บ่ครับ
บ่ท่านมาบ่
พอพอมันมาตีตีปานาใส่บ่ได้
หืม
โอ้
บ่
อ๋อๆ
ท่านนั่ง
โอ้
บ่ได้
ใจเย็นแล้ว
ครับครับเข้าใจอยู่ครับเข้าใจ
หัวหมู่บ้านนี่ มาตีปานาใส่บ่ได้
ครับครับเข้าใจอยู่
บ่ได้หรอก
แต่ว่าอันอาจารย์ตอนโอนเงินไปให้ก็บ่บอกเลขนำแน่เนาะ
ตอนโอนเงินไปให้งวด
บ่ได้บอกงวดนี้
ยังบ่ทันได้บอก
บ่ งวดเก่าบ่แม่นงวดนี้
บ่แม่นงวดโอนเงินแหม
วันนี้
บ่เลี้ยงงวดที่ผ่านมาโอนเงินไปให้เรา FC โอนเงินผ่าน
อ๋อ ครับ อ๋อ
มันก็ให้อยู่กับพ่ออยู่ อืมเลขอาจารย์
ค่ะ ห้าหกแหมงวดผ่านแล้วเรา
อาจารย์เห็นเลขสามตัวเพอเวอร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เห็นเลขสามตัวเพอเวอร์แต่ว่าสามตัวอาจารย์บ่จำเป็นเสียงไม่ยิงเด้
ครับ
เป็นเสียงไม่ยิงมาบอกพระอาจารย์ว่าเอาเลขมาไว้ให้เด้ออันนี้เลขสามตัวเด้ออันนี้เลข อันนี้เลขสองตัวเด้อพระอาจารย์มาจำแต่เลขสองตัวห้าหก
อื
ตอนเลขสามตัวมันจำคล้ายๆคาๆอ่า
ม ครับ
พระอาจารย์ก็จำไว้ว่าห้าหกวันนี้พระอาจารย์เอาเลขพวกนี้มาเสี่ยงบัดนี้เอาเลขมาเสี่ยงมาอธิษฐานเสี่ยงแล้วบัดนี้เห็นพระเจ้าอ่อนสะป่านะ
ครับ
สะป่าแล้วป่าน้ำก็จะแห้งแล้วล่ะป่าลื่นลั่นลื่นลั่นลื่นลั่นแต่ว่าคนนั่งอ้อมขอบสระอยู่กำลังสลุมกัน
ครับ
อ่า พระอาจารย์ว่าโอ้เลขนี่ถือว่าเป็นเลขล่าง
ครับ
อืม
อ่า พระอาจารย์ว่าแต่เลย
เดี๋ยวให้เห็นหน้าแล้วกันเลย
พระอาจารย์เลยว่าขยับนิดนึงว่าเป็นสี่หกก็มันใจหาอันหาหกเลย
หาคาดเคลื่อน
นั่นแหละ
ครับ
คืองวดก่อนพระอาจารย์ให้อันนั้นหนึ่งหากับอันสี่ศูนย์เห็นบ่
ครับ
มันเคลื่อนนิดนึง
ครับ
ที่จริงมันจะออกตรงงวดคนนี้
ครับ
แต่ว่างวดนี้ต้องเข้านะ
คนเอาลี่โอออกไปนะลี่โออยู่เอิกเจ้า
อืม
เก้าคอย
นี่แหละพระอาจารย์นี่แหละพระอาจารย์สุเทพกัลยาโน
เดี๋ยว พระอาจารย์สุเทพก็เลย
อ่านี่นะพระอาจารย์ก็เคยเห็นต้นนาพวกเจ้าเรื่อยๆนี่แหละอืมนี่แหละพระ
ครับ เอาบุญบารมีที่พ่อกันเนาะโอ
บุญ อ่าหลวง้ปู่ถมดิน
เรา
ครับ
ค่ะ
กันยังได้พ่อเนาะ
โอ้ตาถานพระอาจารย์หางวดเรียงกันนะ
ได้พ่อ โอ้ครับ
หางวดเรียงกันนะ
อืม
ก็
ที่ใดแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ
มาที่หนึ่งนี่
จริตของพระอาจารย์นี่
เข่าได้ได้บาดที่นี่เข่ากันได้เข่า
ฮะ
จริต
แล้วเลี้ยงกันตีกัน
โอ้ยเนาะ
จริตของพระอาจารย์
หางวดได้บาดที่
โอ้สาธุ
นี่นะ
เพราะว่า
บ่เคยไปปลูกต้นไม้บ่เคยหยังเขาก็ไหว้พระสวดมนต์เขาอยู่ปกตินี่นะ
ตามที่ ญาติโยมที่เพิ่น อุปครับถากอยู่หั่น
แต่ว่ากำหนดจิตไว้ก็คล้ายๆกับตั้งลูกศรไว้ซื่อนะ
ครับ
มันจะรู้ได้แค่นั้นนะ
อืม
พวกพวกเทพเทวาเทวดาพวกภูมิเขาที่มีอิทธิฤทธิ์นะ
ครับ
เออเขาที่มาแสดงให้เห็นเรานะเอาเบิ่งทีวีนี่ ดีบ่คือเบิ่งทีวีนี่
ดีครับดีดีดีเลยโอ้
เออจับวางเลยเห็นบ่เออเว้าไปคล้ายๆคืออาจารย์โม่เด้อสมาคนถือถือเลขนำอาจารย์คือว่าโม่นะนั่นแหละ
สิว่าโม่ก็ว่าได้แหละเนาะของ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 บ่ฮู้จักว่าตัวสิออกเนาะพระอาจารย์เนาะอืมแต่ว่ามันก็ออกมาจริง
มันคล้ายๆว่า
ๆ เนาะ
ว่าจริตของอาจารย์ก็เหมือนได้เห็นบ่น่ะล่างก็ล่างเห็นไหมน่ะ
ครับ ครับ
อ๋
อืมล่าง
โอ้ย
อ
เอาเอาไปให้เขียนเขียนเลยต่อ
ค่ะ
ตามกระดาน
ตรงๆ
ฮอด
ได้
เลยเนาะค่ะเนาะ
บ่หลายครู
เออล่างก็ล่างเลย
ค่ะ
อ๋อนี่บ่ค่ะนี่ไ
เลขพระอาจารย์ไม่กลับ
ครับ
ง
นี่ยังคักค่ะ
นี่มันว่าค่ะที่พระอาจารย์ให้
อ่า
ฮอดบ่ได้กลับ
เนี่ยบ่ต้องกลับ
โตตรงๆเลย
พระอาจารย์ไงเขียนใจครูบาอาจารย์เด้อ
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ล่างขึ้นล่างเด้
ครับ
เข้าใจบ่พระอาจารย์แต่ว่าตูดข้างบนนี่จำคล้ายๆคาๆเข้าใจบ่
ครับ
อันนี้ล่างขึ้นล่างเด้จริตของพระอาจารย์จะบ่ค่อยกลับเด้
ครับ
โป๊ะคือโป๊ะเลย
อืม
อืม
จำบ่ให้กลับเลยนะ จักงวดแล้วครับพระอาจารย์ผมก็บ่ได้ไปติดตามจักเที่ย
โอ้วัด วัดพระอาจารย์ในที่มันอันนั้นมานั่นโอ้บ่มันเกือบยี่สิบสามสิบงวดแล้ว
อืมสาธุสาธุ
แต่ว่ายังยังบ่ได้ออกนะ
แต่ว่าบ่ทันได้
นิยมนินิยมถึงผลนะเพราะถือพระถือพระอาจารย์เป็นล้านๆเนาะ
แต่บ่ได้ออก ครับ
นี่เด้โอ้นี่เห็นบ่ถ้าคนจะบ่ค่อยมักเลขตัวนี้เด้
ครับ
พระอาจารย์อธิษฐานเสี่ยงว่าเป็นเลขล่างนะถูกแล้วมีแต่ซื้อกาแฟกินถ่านเลยล่ะพระอาจารย์ก็เว้าลักษณะนี้มันคนก็บ่ค่อยเชื่อคือมันคล้ายๆคือมันประมาทเกินไป
ค่ะ
ครับ
มันก็ออกเป๊ะเด้เด้
เจ็ดเก้าแต้มเดียวเท่านั้นนะครับนะ
นี่เด้
ตัวบนนั่นนะ
นี่เด้
กับเขาบนล่าง
ก็เข้าบนล่างเด้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เน้นนะ
ตัวเน้นคือหาหก
เน้นคือห้าหกตัวเดียวโลกล่าง
ล่างโดยตรงตรงตรงเลย
เอาสำหรับบัญชีพระอาจารย์ก็มีเรียบร้อยนะครับเด้อ
นี่
ครับ
นั่น
งานนี้นะครับ
นั่น
เดี๋ยวจะได้ไปติดตามพระอาจารย์วัด
เมื่อใดจ้า
วัด
เมื่อใด
ป่าพิทักษ์ธรรมสามัคคี
วัดป่าพิทักษ์ธรรมสามัคคี
อำเภอโพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัย
จังหวัดหนองคาย
จังหวัดหนองคาย
อ่า
ครับ
ก่อนจะฮอดบ้านเซิมนะครับเด้อก่อนจะฮอดตำบลเซิมครับผม
ก่อนจะหอดบันเซิม โอ้ยมือนั่นหลงไปอยู่
อืม
ครับ
ทางบ่รู้จักหมองสิแวะ
อ่า
ครับ
นี่แหละ
หลงทาง
หลงทางครับ
นี่แหละไผ
ตรงข้ามจะมีโรงแรมหงส์เหิน
มันไผยังบ่ ยังบ่ได้โอนโอน
ตรง
ค่ะ
ทำบุญทำหยังกับพระอาจารย์ก็รีบโอนนะ
ข้ามวัด
ครับ
นั่นล่ะ
ค่ะ
จะทำอย่างยยนัดวันประกันพรุ่ง
ครับ
นั่นแหละ
มีส่วนใดสิได้สร้างแน่ครับพระอาจารย์ครับ
อืม โอ้ ไปเบิ่งนำพระอาจารย์ก็แล้วบ่มีกุฏิจักหน่อยเด้
โอ้
เดี๋ยวค่อยไปวัด
กุฏิบ่มีจักหน่อยเลยเด้
เดี๋ยวค่อยไปวัดเพิ่นก็ได้
โอ้
แต่ว่าศาลาอาจารย์ไร่หนึ่งเด้
ครับ
ไร่หนึ่งปานโรงงานใหญ่พุ่นล่ะบรรจุคนได้เป็นพันพุ่นล่ะ
ครับ
อ่า ที่จริงนี่ศาลาอาจารย์นี่ที่อาจารย์ปล่อยเลขมาน่ะ ถ้าเกิดออก YouTube ลักษณะนี้ติดฮอตเพชรพุ่นล่ะครับ
ครับ
<laughs> แต่ว่ามันบ่ได้แบบนั้นเข้าใจบ่อืมคืองวดนี้คืองวดนี้บ่ได้บ่จัก2-3ล้านว่าซั่นนะอืมมันได้เล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นตาคุ้มแล้ว
คาดว่าจะ
ฮะ
กระทรวงช่วงนี้เขาโอนเขามาแน่ละคนครับอาจารย์
ก็โอนมาอยู่ก็
ครับก็อยากหูจักบ่ก็สิถามว่าอยากหูจักว่า
2-3แสน
จะมีเงินสมทบทุนมาหลายปานใดแล้วจังซี่นะ
ตอนเลขออกมาประมาณ 2-3แสนนี่แหละ
ครับ สองสามแสนคิดว่างวดจะมาอาจจะเป็นสองสามล้าน
มันน้อย มันก็อาจารย์ก็อยากได้ละ
เอาเอาว่าต่ำๆไปก่อนสองสาม
ได้อยากได้จัก 3ล้านซะงวดนี้งวดงวดนั้นน่ะงวด56เนี่ยน่ะ
สามล้าน ครับพี่น้อง
อาจจะได้จัก3ล้านซะ
ครับ ให้ได้หลายกว่าสามนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับได้ยินจากพระจากปากพระอาจารย์
นั่นล่ะ อืม
เต็มเต็มสดสดๆพี่น้อง
นั่นน่ะ
พ่อพ่อได้กราบนมัสการ
เป็นบุญ
อ่าเป็นบุญนะครับ
นั่นแหละ
แอดก็อยู่หน้าที่วัดป่าบูรพาราม ซึ่ง
อืม
พระอาจารย์แล้วก็มามากับแต่
ผลพระโชคครับ
ผลพระผลพระโชค
อืมพระอาจารย์ไปธุระ
ครับเรากับจะมาธุระของเรานะครับ
อืม
ก็เลยเป็นบุญวาสนาของให้ห้าพระด้วยความทีมงานสองสามคนอยู่นี่นะครับกราบ
พระ
นมัสการหลายๆเด้อ
พระอาจารย์มีพรสวรรค์เรื่องแบบนี้
ครับ
แล้วแต่มือออกบวชใหม่ๆนั่นน่ะพระอาจารย์ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดะก็อยู่ปกตินี่แหละแต่ว่าเราตั้งจิตไว้แค่นั้นล่ะ
ครับ ครับ
อืม บางครั้งมันก็กระซิบใส่หูเดะอืม
แต่ว่างวดวันที่สองนี่ก็บ่ทันปล่อยดอกแม่นบ่ครับ
ต่อได้แล้ว
จะปล่อยเมื่อใดครับ
เออ ไปวัดไปวาพระอาจารย์ก็แล้วไปเห็นอยู่กันเออนั่นน่ะเออไปวัดไป
ไปวัดก่อนแม่นบ่ครับ
ถ่ายบรรยากาศบริเวณวัดเนาะ
ยังยังไปถ่ายบรรยากาศกันแล้วล่ะเออ
สิไปหาปู่เมื่อใด
เออนั่นไผก็ยังบ่ได้ทำบุญก็รีบทำซะเด้อนั่นน่ะ
พระอาจารย์มื้อใด หึ
เออ
ครับ
ก็ก็อยู่นำทีมงานนั่นแหละก็อยู่นำทีมงานนั่นแหละเงินเงินเงินบริจาคมันยังบ่เข้าถ้าเงินบริจาคเข้าเร็ว
ครับ ครับ
ถ้าเงินบริจาคเข้าเร็วเขาก็พร้อมที่จะปล่อยเร็วๆเลย
เพราะว่าผมก็บ่ได้ไปหาพระอาจารย์จักเที่ย
บ่ทันได้ไปมันก็ทำข่าวเนาะ
คันผมได้ไปทำข่าวมันก็บ่แน่ก็อาจสามารถจะรู้ยอดเงินอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ผมก็บ่ได้ไปทำข่าวมันก็บรรดา
นั่นล่ะ นั่นแหละ
FC ก็คงจะไปอยู่กับช่องที่เพิ่นไปทำ
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ว่าก็ได้โอนไปอยู่แปด
หลายแล้วนะครับ
นั่นแหละ
พันกว่า
ขนาดผมบ่ได้ไปทำข่าวก็ยังหลงเข้ามา8,000อยู่มื้อนั้น
พันเก้า
ครับ
อ๋อ
8,900
ที่โอน
อืม
ก็เลย
ไป
บัดนี้
ได้โอนไปให้
ที่ว่าบ่อันนั้นเนาะบ่ได้เข้าในบ้านที่แต่ออกแม่เจ้าค่ะครูก็ได้
อ๋อ นี่ล่ะ
อืม
เที่ยวทางหนึ่ง
พระอาจารย์ก็เลยว่า นี่แหละ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาเป้าเร็ว พระอาจารย์ก็ปล่อยเร็ว
ค่ะ
ครับ
มันอยู่นำการที่ญาติโยมจะอันอันอันเร่งอันทำอันอันตัวนั้นให้ได้ได้เร็วขนาดไหน
ครับ
อ่าแล้วชีวิตของพระอาจารย์เคยต่อกันสี่งวดห้างวดสามอย่างอย่างต่ำๆก็สามงวดอย่างอย่างสูงก็ห้างวด
ค่ะ
แล้วบัดนี้เขาซุมถูกเลขทะเลาะกันเองเด้บัดนี้ทะเลาะกันเองเขาเพิดเลยบัดนี้
<laughs>
เขาเพิดเลย
ตลอดนะครับพระอาจารย์ ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
เอารบกวน
ครับ
ค่ะ
พระอาจารย์
โอ้ยพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
กราบนมัสการเด้อเป็นบุญเป็นพลาเป็นวาสนาของอ่า
สาธุสาธุสาธุ นั่นล่ะ
ผู้ข้าที่ได้มาเห็นหน้าเห็นตาพระอาจารย์แล้วก็จะได้ไปกราบนมัสการอ่าอยู่เรื่อยๆนะครับ
นั่น นั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะอา
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นปู่ถมดินนะคะ หลายๆงวดเนาะค่ะแอดก็ไม่ได้ตามปู่ถมดินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะ บุญที่ได้มาพ้อปู่ถมดินอยู่วัดพระนิรนามนะคะ ปู่เพิ่นก็อนุญาตให้ไปหาปู่ไปกราบนมัสการปู่ไปเบิ่งตรงที่ปู่สิสร้างเนาะค่ะ อยู่ที่วัดของปู่นะคะ เดี๋ยวแอดจะตามจะไปตามให้ท่านผู้ชมนะคะ เพื่อจะมีตัวเลข แนวทางในงวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมรอติดตามนะคะกะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะค่ะ แนวทางดีๆนะคะ จากช่อง มลทกาญ พารวยนะคะ เพราะว่าคลิปหน้าเนาะค่ะแอดจะพาไปตามไปตามตัวเลขแนวทางจากปู่ถมดินอยู่ที่วัดปู่ถมดินนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ